สวัสดีครับ จากร้านไก่ทอดบ่าวเบียร์นะครับผม วันนี้ก็แปนเอเลิร์นะครับผม <laughs> สู้จนถึงวินาทีสุดท้าย พี่น้อง เบิ่งตลาด <laughs> เบิ่งตลาด เหลือร้านเบียร์ ร้านแม่เบียร์ เขากำลังเก็บของนะครับผม วันนี้ ไก่ทอดเบียร์เหลือนะครับผม เหลือแค่นี้ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ครับ โครงก็เหลือประมาณสี่นะครับผม นิดเดียวสู้แบบ จนวินาทีสุดท้ายพี่น้องนะฮะ แต่บ่ฮู้ว่าจะเบิดบ่ เอา แต่ไปขี้เก็บมาละ ยอมแพ้ ยอมแพ้ มื้ออื่นสู้ต่อ รถกับขนมาเรียบร้อยแล้ว เอาไก่บ่ครับ ข้าวเหนียวยังอยู่ครับผม
เอาข้าวเหนียว 20
นะฮะ สู้จนวินาทีสุดท้าย จะเก็บไหมพี่น้อง ตลาดก็เงียบนะครับพี่น้อง ฝนตก อันนี้หยิบอยู่ได้นี่ สู้ขนาดเลยเบียร์ก็ได้ กางเต็นท์ ดึงผ้ายาง โอ้ พุ้นนะ ฮอดข้างหลัง สางอันนี้ไหม้พร้อมพี่น้อง โอ้ มันแดด มันฝนนะครับพี่น้อง ใส่นี่กางมานี่ โอ้ มื้ออื่นนี้ได้สู้ใหม่ เบียร์ทยอยเก็บของขึ้นรถเรียบร้อยนะครับ ฝนตกคักมื้อนี้ คันบ่ตกนี่เบิดแล้วนี่ กะเฮ็ดขายประมาณอีก 3 มื้อนะครับ มื้ออื่นน่ะขาย พรุ่งนี้แล้วก็จะหยุดยาวนะครับผมนะฮะ หยุดยาวประมาณเกือบอาทิตย์พุ้นละนะครับ ก็อย่าลืมนะครับ มาอุดหนุนนะครับ วันนี้มาซื้อโครงไก่ไปเด้อ มื้ออื่นเด้อ บ่ได้ซื้อให้น้องหมานะครับ สีอันนั้นเลยเด้อ มาที่นี่ หยุดยาวเลยเด้ เป็นอาทิตย์เลยนะครับผม เปียก แม่เขาเหลือหลายอยู่บ่ เหลือหลายให้กัน โอ้ ข่อยนะ อีกห้าชิ้นหนึ่งน่ะนี่ ครับ โครงนี่ อีกนิดเดียวนี่ เออ ลูกค้าใส่เบิดเนาะ อีกนิดเดียวหนึ่ง สิเบิดแล้วไหม ในเวลาอีก 1 นาที หมอมาเก็บแล้วนะครับ มื้ออื่นสู้ใหม่พี่น้อง นี่แหละพายุเข้าเขาว่า เบียร์หมู่ว่าเข้าจักมื้อดอก ตกแต่มื้อเช้านี่พุ้น ได้ยินเสียงฟ้าฮ้อง กำลังนอนหลับอยู่ ตกใจไปเลยเมียก็ได้ โอ้ ตกฮอด 8-9 โมงยังตก บ่ายก็ตกนะครับ ก็เลยอันนั้น ขายคือเก่า มื้ออื่นน่ะขายครับ มื้ออื่น ตั้งใจไว้แล้วนะครับ แล้วก็จะหยุดยาวแล้วนะครับผม นะฮะ โอเค พี่น้อง เบียร์สิเก็บร้านแล้วล่ะ เมือพักผ่อนก่อน เหลือส่ำนี้แหละ เอาไว้ไปแบ่งเพื่อนบ้านกินนะครับ ให้พี่น้องกิน กินเองนะครับผม ก็ขอบคุณทุกคนนะครับที่ให้การรับชมนะครับ จั่งใดก็อย่าลืมกดไลค์ให้กับร้านไก่ทอดบ่าวเบียร์แหน่เด้อนะครับผม สวัสดีครับ